สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่อง₺LAPHERN OFFICIAL เพิ่งตื่นพี่น้อง5 โมงกว่าๆ5 โมง ฮะ บ่รู้เพิ่งตื่น เพิ่งตื่นนะครับ โอ้ บ้านสาวแหพี่น้อง บุญบั้งไฟพี่น้อง โอ้ สถานที่ตั้งเวทีวันนี้นะครับ
รอบอะไรนี่ ถ้าที่ออกไปจังไร อันเนี้ย
ฮะ
นี่ว่าไหนมาเนี่ยใส่นี่ออกไปข้างนอกคุณไหม มองล้านยาคุณอ่ะ เพราะมันเอียงไงเพราะมันเอียงเว้ยนี่มันเอียงไม่อีก บอก
ตั้งเวทีทางพี่บ่
เอียงมาพี่
เอียงเวทีมารับลานปูนน้ำจักหน่อยเขาว่าเพราะว่าปกติสิตั้งตรงแต่ว่ามันตกตรงรถลำโพงมาตั้งบ่ได้ แล้วมันเจ็ดผมเป็นน้ำเลยรถลำโพงมาตั้งบ่ได้เขาก็เลยขยับไปพุ่นแล้วก็ขยับเอียงมาใส่ลานจักหน่อย
เวทีหันมาพี่บ่
แม่น อันมาเสียงมานี่ละเสียงมาหากูนี่
มันว่าให้ตั้งคลิปเสียงมาจักหน่อย
เอาคือหมุนดีมันคือบ่เศร้าวะ
อืม
มันคือบ่เศร้าวะ คือหมุนดีว่าพี่หลอกเลยนะ ยิ้ม
แทบ
เอารถเอาไปเขา
แทบไม่ได้ที่เขามาทีเดียวนี่
มันขับอะไรมันต้องขับละ
เฮ้ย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  เอา ฮะ กำลังตื่น อยู่ในรถ ทางไหน ไม่ทางเขาปะ
อาบน้ำเลยเด้พ่อ
อาบใส่
อาบโรงเรียน
พ่อจอดโรงเรียนบ่ พ่อดีกันจอดสุด
เดี๋ยวล้างหาตู้เขา
เขาทางไหนนี่
เด็กเกี่ยวไม่เคยเกี่ยว
อืม
เกี่ยวอันนี้ไฟเขาค่ะ
เข้าไปบ่ โอ้ย บ่ผ่านเด้อ
เดี๋ยว รถเกียร์สีชมพูกูอยู่ไหนกูเกียร์เลย วัดเอามาเลยนะคือว่าทีลอย
เกียร์เขาจังไหนวะ โดนเกียร์เขาไหนวะ
ฮะ
เกียร์สองเขาไหนวะ
โอ้ยอย่าเข้าเกียร์สองรถบัสเจ้าบ่เข้าเกียร์สองรถบัสอ่ะเข้าเกียร์หนึ่ง
โอ้เกียร์นึงไม่บอก
เออ
เขายังไงเกียร์นึง
โอ้ยถามเราคือเกียร์สองมาท่าน
เขาจะไหนไม่รู้มาบอก
รถมันกัน คาดมันทำไมเร็ว
เกียร์ไหนพักไปพี่บอก
โอ้ขับรถหัวใจเกียร์สองเกียร์หนึ่งบาทเอา
มันคือกันบ่
เจ้าหาเกียร์ถอยกันมา โอ้โอ้เอาไปเข้าไปเออ
โอ้ยโอ้ย
จะเรียกอะไรนะคาดอ่ะทำไม
บรรยากาศนะครับผม
จอดใส่ศูนย์เด็กบ่
เรื่องนี้กับหมองอยู่หลายอยู่แต่ว่าหลายเวทีมันอยู่บ่ได้นี่ฮะ เข้าทางใดเกาะเข้าสิบ่
เนี่ย
มีโฮมบ่
เอ้ยผมบักลายหนึ่ง
บ่
ไอ้มาผีกับจอม
เพราะว่าหลังเวทีอยู่นี่นะ โอ้โอ้โอ้คือดีแท้เบียร์
อย่างละเพียมันจะจังหวะ
อ้าวคือขากูแท้
ยังก่อนนะ
คือขากูแท้ขาหน่อยๆ
คนยังค้างคือไปตะเกียบ
ห้องน้ำพี่ไว้แต่นี่
ของน้ำโรงเรียนก็เลิศ
บ่
จะฟังพี่
สิไปอาบน้ำด้วยดิ
ถ้าลงเขามาเปิดน้ำมาเปิดไฟไง
อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องมาได้มาม่วนกันครับบ้านสาวแหตำบลสาวแหอำเภอ หนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ป๊อปแป๊มส่งนี่ไปซ้อมข้อเลยซ้อมเสียงอยู่รีสอร์ท
นะ
ซ้อมเสียงอยู่รีสอร์ท
สอบเสียงกัน
สิได้เว้าเด้อมื้ออื่นคือ
จะได้บอกแล้ว
อีเล่เป็นคนอีนี่เฮ็ดให้เฮ็ดเสียงให้
พอลูกตัดกันเห็นไหม
คลิปแรกได้อมื้อนี้
พอจะได้ไม่มีเถียงไง
ยินบ่คลิปแรกได้อมื้อนี้
แบบ ตื่นมา ถึงแดดมาผมใหม่ได้พี่น้อง
โอ้ยนอนอ่ะวาง6 7โมงอยู่เนาะ
ว่าแต่นอนอยู่นอนมาหลับ ไอ้บ้านนอนไรนอนมานอนเข้าไป
บ่ โอ้มันโฮมดีจัง จอดรถเรียนหลายดี อ่ะพอละพี่น้อง อ่ะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง